สมาชิกใหม่ของไร่ยอดสักดาครับ ตัวนี้เพิ่งออกมาได้หนึ่งวัน ออกมาเมื่อวานตอน สี่โมงเช้าครับ ตอนนี้ก็ครบ หนึ่งวันพอดี สมาชิกใหม่ครับ แม่บรามันขาว ใช้น้ำเชื้อ บรามันแดง ออกมาเป็นตัวผู้ครับ สมาชิกใหม่ของไร่ยอดสักดา รอครับ ตัวนี้รอ ครับอาจจะไว้เป็นพ่อพันธุ์ในไร่ของไร่ยอดสักดา ต่อไปครับ ออกมาได้ทั้งแม่และได้ทั้งพ่อ ครับมีโอกาสถ่าย คลิปวัวน้อย ออกมาได้หนึ่งวันให้ท่านผู้ชมได้ชมครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ครับ การเดินก็ยังไม่คล่อง เดี๋ยวก็เดินได้ละ ครับ ตอนนี้เดินมาหาแม่นะครับ ไร่ยอดสักดาครับ ปลูกต้นสักเป็นอาชีพครับ